เราอยากรู้ค่างวดรถแต่ละคันเนี่ยเราจะมีวิธีการคำนวณค่างวดรถยนต์มือสองอย่างไรนะคะ ให้ถูกต้องและใกล้เคียงมากที่สุด สิ่งที่เราต้องรู้อันดับแรกเลยคือค่ะ 1. ราคาของรถยนต์มือสองนะคะ ว่าเจ้าของรถหรือเต็นท์รถนะคะเขากำหนดไว้กี่บาท 2. อัตราดอกเบี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารเนาะว่าเขากำหนดไว้ที่เท่าไหร่ ไม่เท่ากันนะคะ เริ่มต้นที่ 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท เป็นต้นค่ะ 3 ค่ะ เงินดาวน์คือเงินก้อนแรกที่เราต้องจ่าย โดยส่วนที่เหลือจะผ่อนส่งเป็นงวดๆเงินดาวน์คืออย่างเช่นรถราคา 200,000 บาท เราดาวน์ไป 50,000 บาท เราก็จัดไฟแนนซ์ที่ 150,000 บาทแบบนี้ค่ะจำนวนปีที่ผ่อนนะคะ หรือจำนวนเดือนที่ผ่อนยกตัวอย่างเช่น 4 ปีจะคูณ 12 ไปค่ะ เท่ากับ 48 งวดนะคะ ที่เราจะต้องผ่อน และ 5 ปีคูณ 12 จะเท่ากับ 60 งวดที่เราต้องผ่อน หรือยาวสูงสุดได้ 7 ปี เราก็นำ7ไปคูณ 12 เท่ากับ 84 งวดแบบนี้นะคะ 5 ค่ะ แวตนะคะ โดยปกติของรถยนต์มือ 2 จะมีทุกคันเลยค่ะ เขาจะคิด 7%ค่ะ 6 ค่ะ ยอดจัดคือราคาที่เหลือจากหักเงินดาวน์แล้ว หากฟรีดาวน์ก็ให้ยอดจัดคือราคาของรถมือ 2 ที่เขาขายค่ะ พอเข้าใจกันไหมคะ คือราคานะคะ ที่เหลือจากหักเงินดาวน์แล้ว อย่างที่เพิ่งยกตัวอย่างไปค่ะ ถ้าราคารถ 200,000 บาท เราดาวน์ไป 50,000 บาท เราก็จะจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 150,000 บาท แต่ว่าถ้าเราต้องการฟรีดาวน์รถราคา 200,000 บาท เราก็จัดไฟแนนซ์เต็มไปเลยค่ะ 200,000 บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะ แบบนี้นะคะ เรานะคะเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลมาเสร็จแล้วเราก็มาทำการคำนวณรถยนต์มือสองได้อย่างง่าย ๆ แต่ต้องติดตามคลิปหน้านะคะ แต่เพิ่งจะบอกวันนี้นึงนะคะ ในส่วนนี้นะคะเขายังไม่รวมประกันชีวิต และยังไม่รวมค่าจัดค่าโอน และประกันภัยภาคสมัครใจนะคะ เราต้องคุยต่อรองกับเต็นท์รถนะคะ ว่าส่วนตรงนี้ใครจะเป็นผู้ชำระนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ